วัสดีฝ่าย ชาวนายทุกท่านครับวันนี้เราเราจะมาพาดูรถบัสแต่ครับใคร ใครอยากฟังเสียงเสียงแต่รถบัสก็ ก็ ก็ติดตามเลยครับ เครื่องสแกนเนียหนึ่งหนึ่งสาม รถบัสนายออนทัวร์ ใครอยาก อยากขึ้นก็ก็ขึ้นมาเลยนะครับ ใครใครอยากขี้ขี้ไม่ได้ครับ เดียวได้ครับ ครับ อันนี้ก็คือพวกทีวีนี่ก็ก็คืออันนี้ก็คือกระจก ก็คือทีวี นี่ครับ เอฟเอฟยังไม่ได้ถ่ายภาพรวมดิ
เอาถ่ายถ่ายให้เสร็จแล้ว ถ่าย ถ่ายให้เสร็จปอยจะได้ถ่ายไหม ถ่ายก่อนไป ได้กดถ่ายไหมนะ
กดถ่ายแล้ว
ไหน
อันนี้ก็คือระบบเอครับ
เออ เอา เสร็จยัง เดินไปเดินมาก็ไม่ได้ถ่ายหรอกเนี่ย
ก็ถ่ายว่ะ
ทิ้งเดินไปเดินมา
อันนี้ก็ก็คือ